สวัสดีจ้า สบายดี FC ทั้งช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ ตอนนี้ค่ะ เพนก็มาทักทายสบายดี FC ทั้งช่องเนาะ วันที่ 11 มิถุนายน พ.ศ. 2566 แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ตอนเช้าของวันที่ 11 เพนก็ได้อยู่ที่ FC ว่าเพนอยู่ที่ไหนคะเนาะค่ะ เพนอยู่ที่ ที่ไหน อำเภอสัตหีบเนาะค่ะ เมื่อวานนี้พาเด็กๆแล้วก็ยายไปเที่ยวที่ หาดนางลำเนาะหรือว่าหาดนางรองเนาะค่ะสองชื่อเนาะค่ะมีสองชื่อเห็นเขียนป้ายไว้บอกไว้เนาะค่ะ ก็ได้มาพักอยู่นี่เนาะว่าจะตื่นเช้านี้จะพายายไปไหว้พระ พระอีหยังก็ที่แกะสลักอยู่ที่ผาเนาะค่ะ FC เพิ่นก็บ่ฮู้ชื่อดอกพี่ประหัตว่าสิพาไปเนาะ ค่ะ คลิปนี้ค่ะแม่เพ็ญก็จะเอาแนวทาง ฮานอยเนาะของอาจารย์ไสวแล้วก็ของย่าขวัญเนาะ มาฝากมาตอน FC ทั้งช่องเด้อค่ะ เพราะว่า ตอนนี้นะ อาจารย์ไสวส่งมาให้แล้วเนาะเพิ่นบอกว่า ฝันดีเนาะได้ ไม่ได้แค่3ตัวนะได้ทั้ง4ตัวเนาะเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวให้ FC ทั้งช่อง เตรียมไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าจะได้ตัวใดเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำแพง channel แล้วก็ กดแชร์รัวๆให้ด้วยนะคะเนาะค่ะเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องน้อยๆเนาะค่ะพักอยู่ที่บ้านพักอีหยังก็เขาเจ้าเอิ้น ไม่ได้เบิ่งป้ายเลยค่ะพี่ประหัตพาเขามา ไม่ได้เบิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ งามค่ะอยู่ที่ชั้น2เนาะเพราะว่าชั้นล่างไม่ว่างค่ะ ค่ะ FC บ้านพักเพิ่นงามงามค่ะ รีสอร์ทเนาะเพิ่นเอิ้นอีหยังรีสอร์ทหรือว่าบ้านพักค่ะ พู้นเนาะ ธรรมชาติงามดีเนาะอยู่พี่รถก็บ่หลายเนาะค่ะ FC เมื่อวานนี้ไปเล่นหาดก็บ่มีคนหลายเนาะบ่แออัดเนาะค่ะ FC สบายสบายเนาะ มีภูเขา เนาะก็คือคล้ายๆอยู่บ้านเพิ่นเนาะ จะอยู่แบบภูเขาแบบนี้ล่ะค่ะ FC นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะว่าจะได้ตัวใดส่วนคำแพงยังไม่ตื่นเลยเนาะพี่ผาดอาบน้ำอยู่เนาะ ค่ะเด็กๆก็ยังอาบน้ำอยู่เนาะ เดี๋ยวเพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะว่าได้ตัวใดเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ FC ก็มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ก็ก่อนจะไปเบิ่งของมื้อนี้เนาะ ก็มาเบิ่งของเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ ว่าของอาจารย์ไสวเข้าบ่ ของย่าขวัญเข้าบ่เนาะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้เนาะ เข้าค่ะ เข้าทั้งสองตัวเนาะ ก็คือ 3 กับ 2 เนาะ นี่ค่ะ ส่วนเลขฝันของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นให้มา 22 23 25 26 เนาะ สี่คู่ ก็เข้าค่ะ เข้านอย VIP เนาะค่ะ เข้านอย VIP เนาะ ส่วน 3 เข้านอยปกติเนาะ 36 มาที่ 36 เนาะ ส่วน 2 มานี่ 02 26 เนาะ 2 นอยเนาะค่ะ FC ถ้าผู้ใดเล่นตัวรูดก็จะได้เนาะค่ะ เนาะ คนบ่มีทุนหลายก็หาเล่นทั้งจับคู่เนาะค่ะ มีเข้าแด่หลุดแด่เนาะ เป็นธรรมดาเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ส่วนของย่าขวัญเนาะ นี่ค่ะ ของย่าขวัญก็เข้าเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เข้านอยหนึ่งก็คือ 36 นะคะ นี่ค่ะ 36 นอยปกติเนาะค่ะ เอา ได้ของเมื่อวานนี้กันแล้วค่ะ แต่มาเบิ่งตัวของมื้อนี้กันเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ไสวเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะ ของอาจารย์ไสวค่ะ ท่านให้มาค่ะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ 2 กับ 1 เนาะค่ะ วันนี้ให้มา 2 กับ 1 เนาะ เด่นที่ 1 รอง 2 นะค่ะ FC ส่วนตัวประกบก็มี 2 มี 6 มี 5 มี 4 มี 3 นะคะ ส่วนเลขฝันวันนี้ค่ะ มีสี่ตัวเนาะค่ะ เพิ่นว่าฝันแปลกๆ ได้เลขตั้งสี่ตัวเนาะค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปตัดเล่นเอาเนาะค่ะ คือ 6944 เนาะ เพิ่นว่า นี่ค่ะ ส่วนเลขวันนี้ ท่านชอบ 1 นะคะ เด่น 1 เด้อค่ะ ตัววิ่งตัวรูดวันนี้ท่านบอกว่าท่านชอบ 1 เนาะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะ วิ่งรูดแม่นๆ ค่ะ ส่วนตัวประกบใครจะเล่นด้วยกันก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าตัวประกบของท่านจะชอบมาด้วยกันเนาะค่ะ ส่วนเลขฝันก็มี 6944 เนาะ เพิ่นฝันมื้อนี้ฝันได้สี่ตัวเนาะค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปตัดเล่นเอาเด้อค่ะ เนาะ ก็ตัดเล่นก็หกคู่คือเก่าเนาะค่ะ FC เนาะ นี่ค่ะ เอา ได้ของอาจารย์ไสวแล้วเนาะ มาต่อของที่ย่าขวัญกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ย่าขวัญท่านให้มา 05 15 06 เนาะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญเนาะค่ะ แล้วก็ 74 38 18 24 74 82 เนาะค่ะ เพิ่นเน้นให้ที่ 05 06 38 เนาะ FC เนาะ ให้ทุกๆ ท่านแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ ถึงจะเข้าถึงจะหลุดก็ให้เป็นแค่แนวทางคือเก่าค่ะ เพราะว่าตัวเลขมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดเนาะ อย่าเชื่อใจกับตัวเลขมากเนาะ เพราะว่าตัวเลขบ่แม่นเสาเฮือนเนาะค่ะ คืออาจารย์ไสวบอกเนาะ วันนี้อาจารย์ไสวฝากมาบอกให้ FC ทั้งช่องทุกๆ ท่านเฮงๆ รวยๆ เด้อค่ะ เพิ่นว่า เมื่อวานนี้เพิ่นว่าคงจะมี FC ได้นำกันเนาะค่ะ เพิ่นก็ดีใจเนาะ เลขสูตรเพิ่นเข้านะคะ เลขฝันก็เข้าเนาะ เพิ่นก็ดีใจค่ะ ผู้ใดถูกก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อค่ะ เพิ่นว่า ผู้ใดถูกก็ให้กำลังใจแหน่ เพื่อเห็น FC เบิ่งหลาย ถูกนำหลายก็ดีใจเนาะ ถ้ามื้อใดเลขบ่เข้าเพิ่นก็อาจจะน้อยใจเนาะ สู้ๆ ไปด้วยกันนะคะ อาจารย์ไสว แล้วก็ย่าขวัญเนาะ FC ทุกท่านรอคอยของท่านเซียนทุกเซียนอยู่เนาะ แล้วก็อาจารย์ทุกอาจารย์อยู่เนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอานำกันเนาะค่ะ ระหว่างแนวทางฮานอยของย่าขวัญแล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะ ขอให้ทุกท่านได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันค่ะ กับช่องน้องคำแพง channel ทุกๆ วันนะคะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ออกจากที่พักอยู่เนาะค่ะ ถ้าได้ออกจากที่พักจะมีเวลาได้ลงคลิปบ่น้อเนาะ แต่ว่าของพี่ประหัตจะเอาขึ้นหน้าจอให้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะเอาขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะ ส่วนของพี่ประหัต เพราะว่าได้เดินทางแล้วอาจจะบ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะค่ะ แล้วก็ยากคำแพงแหน่ คำแพงเพราะว่าบ่ค่อยอยู่กับผู้ใดเนาะค่ะ FC เอา ก็สุดท้ายแล้วค่ะ เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องนะคะ เฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่าน อาจารย์ไสว ย่าขวัญ แล้วก็ FC ทุกๆ คน จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ ให้ทุกท่านโชคๆ หมานๆ ค่ะ คลิปนี้เพ็ญก็ขอขอบคุณทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะคะเนาะ ก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าอาจจะบ่ได้เว้านำกันเนาะ อาจจะเอาขึ้นหน้าจอเด้อค่ะนะ เอาตามนี้ค่ะ สวัสดีจ้า บรรยากาศดีดีค่ะ FC ลมพัดวีวีเนาะ เหลียวไปทางหน้าก็มีแต่ป่าไม้เนาะ เหลียวไปทางหลังก็มีแต่ป่าไม้ภูเขาเนาะค่ะ รอบล้อมอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ทางหลังพู้นเนาะ ทางหลังก็มีภูเขาเนาะ ก็งามอยู่เนาะ เป็นตามาเที่ยวอยู่ค่ะ FC ธรรมชาติหลายเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ สวัสดีจ้า ให้เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันพร้อมเนาะ จะได้บ่เครียดแล้วก็บ่ซีเรียสเนาะค่ะ FC